ทุกคนอ่ะยิ้มหัวเราะมองอะไรกันจ๊ะโอเคเจอกันอีกแล้วนะทุกคนกับช่องทีมเดียร์หวังนะโอเคก็เราวันนี้เราอยู่กันสามคนเราก็ต้องแบบคุมๆกันหน่อยนะทุกคนเนาะก็อ่ะศิลปินต่อไปที่เราจะมา react ก็คือวงเนี้ย
เก็บอาการหน่อยแม่
วงเนี้ยก็คือต้องให้คุณจูจูขายนะหลังจากที่เคยคุยกับเฟิร์นไปว่าเออเดี๋ยวเขาก็ต้องมาแหละ
อืม
วันเนี้ยเออแล้วสุดท้ายเขาก็มาจนได้เพื่อการนี้เลยนะทุกคนอ่าก็แบบเป็นวงโปรดปรานวันนี้ก็คือให้สิทธิเขาเต็มที่เลยเนาะเราเนาะเราสองคนก็เป็นเหมือนแบบว่า
เดี๋ยวรอก่อนเถอะรอก่อนเถอะ
เออ โอเคก็วงที่จะ react ก็คือ CIX เย่กับซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่า
ไอเอ็ก
Wave ก็อ่าเพลงเขาบอกว่าเพลงสนุก
ใช่ใช่แต่ยังไม่ได้ฟังนะแต่น่าจะสนุก
มารอบนี้เป็นเพลงแบบสนุกสนุกเลย แนวต่างต่างจากที่ผ่านมาไหมแบบเท่ๆ cool ๆดึกดูดูดัน
อืมหนูคิดว่าน่าจะไม่ไม่ต่างกันมากแต่แบบคิดว่าเออมันพอไปกันได้แบบน่าน่าจะน่ารักสดใสแหละ
ๆอืม ก็คือ ไม่ได้ดู teaser teaser อะไรมาเลยก็คือมาวันนี้ก็คือ react เลยเพลงเพลงออกวันไหนนะเมื่อวานหรือวันนี้
เมื่อวาน
เมื่อวาน
เมื่อวาน เมื่อวานเลยนะทุกคนเพลงออกเมื่อวานเลยนะเราก็แบบจะมาดูให้ได้กันเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าระหว่าง CIX อยากจะขายของอะไรไหมฮะคุณหา
ขออนุญาตขายน้องๆ CIX นะคะซึ่งประกอบไปด้วย บี เอ็กซ์
เออ
จินยอง
เออ
ฮยอนซอก
เออ
ยงฮุนไม่ใช่ยงฮี
เออ เออ
ยงฮีกับซึงฮุนนะคะอ่า
โบ๊ะบะมาก เออโอเคก็ดีเขาไม่รู้จักใครเริ่มจากการจินยองนะเพราะว่า
รู้จัก ตั้งแต่เริ่ม
เพราะว่าเฟิร์นอ่ะขายโกลเด้นชัยฉันแล้วแล้วฉันก็ติดแล้วเรียบร้อยก็มาดูซิว่าวงนี้ฉันจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าทุกคน
อ่า โอ้ยหนูตื่นเต้น
อ่ะ โลโก้ค่ายหนึ่ง ซี ไนน์ Entertainment
ว้าวอวกาศ
เออ อุ้ย ซี จี เลิศ
เลิศจริงฮยอนซอกลูกแม่
จริง
ว้าวเท่อะ
อุ้ยน่ารักมากอุ้ยสีผมแบบว่าดีเลิศนะ
ไอติมเรนโบว์
เอาพี่เบคแบบ
collab ใช่ไหม
พี่เบคแบบเออเท่นะเท่
ทำไมฉันรู้สึกว่าหน้าเขาเปลี่ยนวะหรือว่ารอบที่แล้วนางไม่ได้ทำผมทรงนี้วะ
หรือว่าไม่
รู้สึกว่าหน้าหน้าเปลี่ยนเปลี่ยน
อืม
เออ
อ่าเอาทำไมท่าเต้นแบบหนักจัง
เพลงเพลงสดใสนะคะแต่ว่าถ้าเต้น
โอ้ my god ทุกคน
น้องตัดผมเหรอ
ใช่น้องเปลี่ยนทรงผม
น้องตัดผมจริงไหม
ผมดำด้วย
อืม
เลิศจังอุ้ยเรือใบน่ารัก
น่ารักที่สุดอ่า
อืม
คือสดใสนะแต่ท่าเต้นอะ
ถ้าเต้นหนักถ้าเต้นหนักมาก
หนักเหมือนเดิม อุ้ย เอ็ม วี เขาทำเลิศมากเลยอะสีสันดีมากเลยอะ
เออชอบ
<laughs> แบบเมื่อกี้ Oh my god
กล้ามคงกล้ามแขนเลิศตกปลาตรงไหนอะ
อ่า
เซตฉากดีเนาะเออ ซี จี เลิศโอ้
อืม
ทะลุลงไปเลยจ้าอุ้ยลูกแก้วคิดถึงสมัยตอนเด็กๆอะอุ้ยเลิศอ่ะ
อืม
อื
อุ้ยสุด
ม
เนาะ
ซี จี แหละแม่แต่ว่าแอคตรง acting ชนะเลิศเวอร์
acting อะ
อืมแล้วน้องแบบ
ชุดปกกะลาสีเลิศโอ้
โอ้
เลิศนะ
สวยมากสวยมาก
อุ้ยสวยนะ ทำเหมือนแบบกาแล็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเลิศนะ
แองเนื้อแองเนื้ออืม
เลิศ
เออ
มันว่าสวยว่ะท่องไปในดาวอุ้ยมีโลมาด้วย
ว้าว
ว้าว
เอออุ้ยน่ารักมากแบบนี้
เลิศอุ้ยมีอุกกาบาตเหรอเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
น้องเล่นฟองกัน
โอ้ซีจีแบบยิ่งใหญ่อะอลังการมากโอ้โหเหมือนนั้นเลย
ซีจีเลิศว่ะซีจีเลิศอ่ะ
Pirate of the Caribbean
งงมาก
เออ
แจ็คสเปโร่อย่างเงี้ยแบบ
เออ
ออกเดินเรืออืม
อุ้ยเขาร้องไห้
รวมๆกันเนาะ
ประมาณเหมือนแบบความทรงจำนี้เหรอหรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
อืม
ก็รู้สึกว่ามันแบบมีมีหลายมีหลาย mood ใน เอ็ม วี เดียวแล้วก็เรารู้สึกว่าเออเรารู้สึกว่าอ่าเพลงมันเป็นถ้าถามว่าเป็นแนวน่ารักขนาดนั้นไหมก็ไม่แต่แต่มันสดใสอยู่เข้าใจไหมแต่ไม่ได้แบบว่าสดใสแบบอะเอะเออมันจะมีความเป็นหนุ่มหนุ่มเท่หนุ่ม
อืม เออไม่ว่าแบบ อืม ใช่
หนุ่มคูลแต่ว่ามันก็จะมีความสดใสในเรื่องของอ่ะเสื้อผ้าหน้าผม เอ็มวี
อื
คอนเซปต์
ม
สีสัน
นิดๆหน่อยๆแต่ท่าเต้นก็คือโอ้ก็หนักอยู่ก็มีความ bad อยู่ตอนแรกคิดว่าเฮ้ยมันจะเหมือน ที บาย ที ไหมว่าแต่ ที บาย ที เขาก็จะเป็นแนว contemp ไปแนวร้องแนวแบบ
อืม
อีกอย่างหนึ่งแต่รู้สึกว่าคือตอนแรกคือว่ากลัวมันจะแบบทับลายกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ไม่ทับนะรู้สึกว่า CIX ก็ยังมีความเป็น CIX อยู่
ใช่ใช่
เออแล้วมีความแบบสนุกเสน่ห์อย่างเงี้ยพี่แบร์แขนกุดป่ะใช่ไหม
น้องไฟแขนกุด
คืออยู่อย่างเงี้ย
ประทับใจ
น้องคือแบบจากที่ตอนแรกฉันมองน้องคือน้องจะเป็นคนที่แบบว่าผอมร่างเล็ก
อืม
อันนี้คือแบบไม่น้องแล้วนะจ๊ะ
ไม่น้องแล้ว
อีกคนนึงฉันก็ชอบคนที่ตัดผมสั้นชื่ออะไรนะ
พี่เพชรเหรอ
ไม่ใช่อีกคนนึงอ่ะที่ตัดผมสั้นชื่ออะไรนะ
น้องเพชรก็ตัดผมสั้น
คนไหนวะ
พยอนซอกเหรอ
น่าจะใช่นะน่าจะอีกคนนึง
น้องพยอนซอก
เออ ซี จี เลิศ
ใช่ ซี จี แบบนึกว่าดูหนังอยู่อะทุกคน
โอ้ ฉันไปแล้ว
Acting
acting
acting เลิศมาก
acting การเดินเรือก็คือ
เออ
อ้า
เลิศมากแล้วพอแบบเหมือนจะมีฉากหนึ่งที่นางแบบกอดกันกลมเกลียวห้าคนอะ
เอ้ยอันนี้น่ารักประทับใจ
น่ารักชิบหายเลยเออแล้วก็แบบโอเคแล้วก็มีฉากแบบเล่นฟงเล่นฟองตกปงตกปลาเออฉากเขาเซตมาเยอะนะแบบ
อืม ใช่ใช่
สีสันสดใสแบบน่ารัก
ใช้คุ้มอ่ะเอาจริง
อืมสำหรับนี้มองตัวเพลงถามว่าได้ไหมได้แต่เราเรารู้สึกว่าอาจจะยังไม่ใช่จริตเรา
อืม
อ่าอาจจะยังไม่ใช่ใช่จริตเราอาจจะต้องแบบฟังก่อเข้าไปอีกมันฟังครั้งแรกไงเข้าใจไหม
หนูจะเปิดกรอบทุกวัน
เอออาจอาจจะแบบครั้งแรกนะทุกคนนะแค่รู้สึกนะว่ามันอาจจะต้องฟังเรื่อยๆมันติดอยู่แล้วแหละแต่ว่ายังรู้สึกว่าครั้งแรกมันยังไม่ไม่ติดอ่ะมันต้องมันต้องแบบฟังแล้วแบบมามาแต่รู้สึกว่าอ่ะเพลงโอเคแล้วก็
อืม
เป็นแนวที่ CIX ไม่ค่อยได้ได้ทำบ่อยเนาะอืมอันนี้ก็นั่งเงียบ
แต่ชอบชอบสไตล์จังเกิลมูวี่สตาร์มากกว่า
อ๋ออันนี้เขาก็จะแบบว่าแนวแบบ hardcore นะทุกคนแบบว่า
เหรอ
เป็น hardcore อันนี้เขาก็จะแบบว่าเออเขาก็จะแบบได้หมดเพราะว่าเขาก็ปะอะไรโปรดปรานเออ
ก็ปวดบาน ติ่งมานานแล้วก็ภูมิใจนะคะในตัวน้องๆลูก
แต่แต่ เอ็ม วี อะสวยจริงนะแต่เราเรามีความรู้สึกว่าแม่งตัดตัดตัดดูงงๆนิดนึงอ่ะ
ๆอืม
เข้าเข้าใจเข้าใจ feel ไหมหมายถึงว่ามันตัดดูงงๆนิดนึงแต่หมายถึงว่าภาพเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยโอเค
งง ใช่
อ่า
ดีแต่เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันตัดงงไปนิดนึงว่ะอะไรอย่างเงี้ยเออแค่นั้นแค่แค่นี้ที่ที่รู้สึกว่าติดแต่นอกนั้นก็คือโอเคหมดเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดู performance กันดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ
เออชุดกะลาสีน่ารัก
เออ
แขนเยอะมากอะไรก็ไม่รู้
วุ่นวายเวอร์อืม น้องหลากสี
น้องอันนี้น้อง ยงฮี
แม่ท่าเต้นคือแบบ
โอ้แล้วทำไมต้องเต้นแรงขนาดนั้น
ขา <laughs> สเต็ปมาก
ท่าอะไรเนี่ย
โอ้โหหมุนด้วย อ๋อ ทรงผมน้องเหมือนน้องเฮในวงไงฉันก็เลยสับสนหน้านิดนึง
อ๋อ
เออเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โห
อืมก็มีความเฟียกันเนาะ เหมือนแรปเซเว่นทีนอะชื่ออะไรวะ เวอร์นอนป่ะ
อ๋อเหรอ
โจชัว
<laughs>
น่ารักอะเนาะคนนี้
น่ารัก
เนี่ยฉันเกลียดกินขาตรงเนี้ย
เปลี่ยนเหมือนกันคือ
เราต้องเปลี่ยนบล็อกเลยนะ
อืม
เออ เสียงชอบมีท่าอะไรแบบนั้น
อือหือขา
เสียงแบบ เซ็กซี่ เออ
อ่า
โอ้อะไรอ่ะ หมุน
เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
หมุนกันสองรอบเลยนะประเด็น
อืม มองอะไรนะ
มีอะไรอ่ะ เออ หมุนเยอะมาก
ใช่
ถ้าเต้นอะไรอย่างเงี้ย สไตล์นางแล้วก็มีหมุน
อืม
Wave ไม่ค่อยเยอะอะปกติ wave จะเยอะกว่านี้ CIX อะ
แต่เพลงชื่อ Wave นะ
แต่เพลงชื่อ Wave แต่เพลงนี้ไม่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ wave น้อยเท่าเนาะถ้าเต้นไม่เยอะนะรู้สึก
มีเว็บมือ มีเว็บมือด้วย
แต่ก็ถ้าเต้นมันก็จะมีความเอียงว่าอยู่แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะเหมือนแบบ มันก็ไม่ได้ยากเหมือน Jungle เหมือน
อื ม
Movie Star เหมือนน้ำที่ผ่านมาที่แบบโอ้เอียงว่าอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แบบง่ายๆแต่ก็มันจะมีความยากตรงขาทั้งการหมุนทั้งการ
และ
turn ต่างๆเออแล้วก็อืมนั่นแหละฉันก็มีปัญหาเรื่องการแยกหน้าอยู่แต่พอฟังเพลงนี้ก็แยกหน้าได้เยอะขึ้นเพราะว่าตอนแรกใส่หมวกปุ๊บอะตอนแรกฉันมองน้องคนแรกอะเป็นน้องแบร์จินยองโอ้ก็เลยเอ้าแล้วคนนี้เหรอวะก็เลยมองเอ้าแล้วคนที่ก้มอยู่เหรอวะอ๋อผิดคนเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออแรปกับน้องผมม่วงผมอะไรนะผม
อ๋อผมหลากสี
ฟ้า
เลิศอยู่น้องเลิศน้องชายขึ้นเยอะเออปกติคือคนผมม่วงก็คือเป็นรองหลักอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
อ่าน้องแรปก็คือดูเด่นขึ้นเนาะดูแบบว่าดูแบบสง่ามากขึ้นเพลงเนี้ยในในความคิดนี่ก็คือถ้าเต้นไม่ไม่ค่อยแบบปึ้งปึ้งเท่าเท่าไหร่อ่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แย่อะสำหรับนี่นี่สำหรับนี่นะเออว่ารู้สึกว่า CIX อ่ะมันจะมีความอ่าถ้าสมมติว่ามองมองมองในภาพของ CIX นะเราจะรู้สึกว่า CIX มันจะเออกระแทกก่อนเนี้ยเออแต่เนี้ยก็คืออ่ะด้วยความที่ตัวเพลงนี่แหละมันก็เลยออกมาประมาณนี้เนาะเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันจะดูเบาๆแต่ถามว่าถ้าเต้นจริงก็อืมก็ไม่เบาหรอกถ้าเราเต้นจริงอะ <laughs> ก็ก็ไม่น่าจะเบาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือน้องน้องเบสก็น่ารักคือฉันว่าโอเคเลยนะแต่ละคนอะแบบน่ารักอะแบบดูดูหล่อดูเท่ดูมีสไตล์ดูแบบโอเคแบบออกมาแต่ละท่อนมันมีความแบบอืมแต่ถามว่าแต่ถามว่าตอนนี้ตอนนี้ชอบชอบใครมากที่สุดตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าน้องน้องน้องแรปอะจะโดนใจฉัน
สะกดใจ อ่าพี่เบค
อ่าน้องแรปน้องแรปจะโดนใจฉัน
พี่จูเขามีแล้ว
น้องเบก็โอเคนะเบจินยองก็โอเบจินยองก็โอเคนะแต่ว่า
เออ
เออแต่ว่าแบบเขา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 มีเสน่ห์เฉยอะแต่ถ้าถามว่า taste ฉันอะฉันว่าฉันชอบน้องคนผมอะไรนะผมฟ้าใช่ไหมผม
อ๋อพี่เบคผมฟ้า
เออผมฟ้าอืมพอฟังรอบที่สองก็ก็โอเคแล้วนะ
ต้องฟังบ่อย
ต้องฟังบ่อยๆอืมก็ยังว่าแหละมันเขาเริ่มติดชาร์ตแล้วไงเพลงเขาเขาเปลี่ยนแนวมาแล้วมันก็เริ่มแบบให้มันมีอะไรแบบน่าติดตามหน่อยอ่ะจบแค่นี้ทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะเออสำหรับคลิปต่อไปนะทุกคนก็อย่าลืมติดตามเราด้วยนะทุกคนก็คลิปหน้าก็จะเป็นเพลงอะไรก็รอชมบ๊ายบาย
ๆฝากน้องๆด้วยนะคะ